ภาพยนตร์ชินจังภาคใหม่ที่จะทำให้คุณตื่นเต้นจนลืมว่าเรามาจากที่ไหน ชินจังเดอะมูฟวี่ฉบับที่ 33 ที่มีชื่อเรียกอย่างโดดเด่นว่าเครยอนชินจังเดอะมูฟวี่ร้อนแรงแซบเวอร์ แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะกำลังจะมาถึงในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมนี้ พร้อมทั้งความสนุกสุดๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่แล้วคุณจะรู้หรือไม่ว่าครั้งนี้การผจญภัยของชินจังและเพื่อนๆไม่ใช่แค่เรื่องตลกธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งความพิเศษและเสียงหัวเราะที่ไม่อาจหยุดได้ Crayon Shin-chan The Movie Super Hot The Spicy Cashew Cake Dancers นี้มีบทเขียนโดยคิมิโคเวโนและโยชิโทยุซุอิภายใต้การกำกับของมอสคอซูฮอชิโมโตะผู้กำกับที่เคยสร้างความประทับใจให้แฟนๆหลายครั้งครั้งนี้เขาเล่าเรื่องราวของชินจังและกลุ่มเพื่อนในคาซึคาเบะที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเมื่อครอบครัวโนฮาระและกองกำลังป้องกันคาซึคาเบะได้รับทริปท่องเที่ยวไปประเทศอินเดียแต่แทนที่จะได้พักผ่อนอย่างสบายๆพวกเขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งการเจอกับร้านขายของชำที่มีพลังพิเศษก่อกระเป๋าเป้ที่ถูกสาปไว้และการต้องเผชิญกับเรื่องราวที่มีความซับซ้อนและตลกขบขันระดับสูง ความสนุกของหนังไม่ได้มาจากการกระทำแบบเดิมๆของชินจังเท่านั้นแต่ยังผสมผสานกับบรรยากาศของภูมิประเทศอินเดียได้อย่างลงตัวตั้งแต่ฉากเต้นที่มีพลังงานสูงกลางเมืองที่มีสีสันดนตรีที่ทำให้หัวใจเต้นตามจังหวะจนถึงฉากตลกที่ทำให้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กต้องหัวเราะจนหลุดพ้นความเครียดความลงตัวระหว่างความป่วนความแซ่บและความอบอุ่นของครอบครัวคือสูตรลับที่ทำให้หนังนี้กลายเป็นเรื่องราวที่เหมาะกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชมที่โตมาพร้อมชินจังหรือเด็กที่ยังไม่เคยรู้จักแก๊งนักเล่นเกมนี้เลย แต่แล้วคุณคิดว่าความร้อนแรงนี้จะเกิดขึ้นได้แค่ในอาหารอินเดียหรือไม่ หรือคุณจะยอมรับว่าการผจญภัยของเด็กชายวัย5 ขวบที่มีความกวนใจตลอดเวลาสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วโลกได้จริงหรือไม่ นี่คือคำถามที่เราอยากให้คุณคิดแล้วคุณจะตอบอย่างไร คอมเมนต์บอกเราได้นะ อย่าลืมเตรียมเสียงหัวเราะและท่าเต้นไปกับเครยอนชินจังเดอะมูฟวี่ร้อนแรงแซบเวอร์ แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะที่จะทำให้คุณรู้ว่าความสนุกไม่ได้มีแค่ในจอทีวี แต่มันอยู่ตรงนี้กับเราทุกวัน